ฮัลโหลก็กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับกับเกมเจ็ดบาปอ่าคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปแนะนำทีมฟาร์มหอคอยโซกาเลสนะครับ เป็นด่านฟาร์มสมุดสีแดงหรือว่าฟาร์ม อี เอ็กซ์ พี ขวด อี เอ็กซ์ พี สีแดงนะครับ ซึ่งตอนนี้เขาลดพลังงานอยู่ ก็ตัวที่ผมจะแนะนำก็คือคีย์หลักนะครับ ก็คือกีล่าฟ้านะครับ เพราะว่า อ่ามาดูกันที่ skill นะครับ skill หนึ่งก็คือการโจมตีศัตรูทั้งหมดนะครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีนะครับ แล้วก็ติดเผาไหม้ skill ที่สองเป็นเหมือนของคิงฟ้านะครับ ก็คือล้าง buff และ heal อ่าในขั้นที่สองนะครับ ulti ก็คือโจมตีหมู่นะครับ แล้วก็ทำให้ติดเผาไหม้ อ่าก็จุดเด่นของเขาในการฟาร์มในด่านนี้ก็คือ passive นะครับ เมื่ออัศวินไม่ได้รับ damage จะเพิ่มเกรดท่าไม้ตายหนึ่งจุดอ่า คีย์หลักนะครับ ส่วนของก็จะเป็นโจมตีกับป้องกัน ไม่มีอะไรมากครับผมของธรรมดาธรรมดาเลย ก็เป็น รีออฟตาม item เลยนะครับ ชิ้นบนก็เป็นโจมตี พวกสร้อยหรือว่าต่างหูก็เป็นป้องกันแล้วก็ เข็มขัดหรือว่า rune นะครับ ก็ใส่เป็น พลังชีวิตนะครับรีออฟเป็นพลังชีวิตอ่ะก็ประมาณนี้ครับผม แล้วก็ตัวต่อไปก็คือโกเทอร์แดงนะครับ ตัวนี้เอาไว้สาด skill หนึ่งเพราะว่าแรงอยู่พอสมควรนะครับ ของที่ผมใส่จะเป็น เซตโจมตีกับป้องกัน ตัวต่อไปก็คือ ฮาวเซอร์นะครับ อ้าวคนชวนบอลมาฮาวเซอร์ ก็ของแค่ธรรมดาครับผมใส่แค่ฟาร์ม ก็จะเป็นเซตโจมตีกับ crit damage นะครับ ก็ออฟลองก็จะเป็นเจาะเกราะนะครับ อัตราเจาะเกราะ ส่วนตัว support ช่อง support แนะนำว่าให้เป็นเมอร์ลินเขียวนะครับ ก็เอา passive นะครับที่เริ่มเกรดท่าไม้ตายหนึ่งจุด โอเค ก็ทีมนี้ที่ผมจัดไว้ จะใช้เวลาฟาร์มประมาณ หนึ่งนาทีนะครับ ไม่เกินไม่เกินหนึ่งนาทีสามสิบวิอ่าประมาณนั้น ก็ ผมได้ลงไว้แล้วนะครับ เดี๋ยวจะตัดเข้าไปให้ดูกันนะครับ ว่ามันเร็วขนาดไหนอ่ะโอเค
これでどうだ。
โอเคก็ เรียบร้อยครับผมลงในคลิปที่ผมตัดไว้ก็มันหนึ่งนาทีนะครับ ก็รีเข้าด่านใหม่อีกรอบนึงก็คือประมาณหนึ่งนาทีสามสิบวิไม่น่าเกินนะครับ ก็กีล่าคือคีย์หลักนะครับอ่าแล้วก็เมอร์ลิน โอเค ก็ถ้าดวงการ์ดดีกว่านี้นะให้กีล่าออก skill ที่เป็น skill โจมตีเนี่ย นางจะ ได้เกรดไวแล้วก็ไม่ต้องมารอเขาเรียกว่าอะไร รอดูแอนิเมชันการใช้ skill heal เหมือนในคลิปนะครับมันก็จะเร็วกว่านี้หน่อยหนึ่งโอเค ก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับคลิปแนะนำทีมฟาร์มสมุดสีแดงในหอคอยโซกาเลสนะ เพื่อเร่งเวลาในการฟาร์มเผื่อใคร bot ไว้นะครับ ช่วงเวลากลางคืนหรือว่า bot เวลาว่างๆ จะได้ทำรอบได้เยอะๆนะครับ จะได้ฟาร์มได้คุ้มที่สุดนะ โอเค ก็ประมาณนี้ครับผม ก็ถ้าคลิปนี้ มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดถูกใจแล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ